ตามข้อครับ ปวดมากฮะคนเป็นเกาต์เนี่ย ปวดข้อถึงขนาด2 วัน 3 วันกว่าจะหายนะฮะ ต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะการ ทรมานของเกาต์เนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้เลยฮะบางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะฮะดีเก๊าท์ฮะกับดีบูน ดีบูนดีเก๊าท์เนี่ย มันช่วยให้ผมหายฮะทุกวันนี้ผมหายปกติเพราะดีบูนดีเก๊าท์ฮะ เราใช้คู่กันนะฮะ ก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูนและดีเก๊าท์ผมทานมาได้6 เดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทานมาได้3 เดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
ผม นายขมายอายุผม 67 ปี ผมมีอาการปวดข้อ ผมไปหาหมอ หมอก็ตรวจว่าผมเป็นเกาต์ ผมก็ฟังโฆษณาไป เรื่อยๆผมได้ยินว่า ไอ้ดีเก๊าท์นี่ดี ผมก็เลยทดลองไปซื้อมากิน กินพอกินไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง อาการของผมก็เบาขึ้น ทีนี้ผมก็กินไปเรื่อยๆหมดกล่องอาการของผมก็เลยหาย ขึ้นดี ไปไหนมาได้ไหน มาไหนได้ดี ถ้าใครเป็นอย่างผมเนี่ยก็ที่ผมพูดไปเนี่ยก็ขอให้ พวกคุณไปซื้อมากินบ้างนะครับ ดีเก๊าเนี่ยมันดีจริงๆ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่าย บุคคลนะครับ อยู่ที่บริษัท เอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็ ผมเป็นโรคเกาต์นะครับ ก็ได้ มีอาการปวดตามข้อตอนเช้าๆหรือก่อนนอนนะครับ ปวดทรมานมากนะครับ หลังจากที่ปวด อยู่นั้นนะครับ ก็มีเพื่อนได้แนะนำให้รู้จักดีเกาต์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำดีเกาต์เนี่ย มาลองทานดู ตอนแรกไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะจริงไหมรักษาได้จริงไหม พอทานเข้าไปได้ประมาณ1กล่องนะครับ อาการปวดร้าว ที่ข้อเท้านะครับเพราะนะครับที่ข้อเท้ามันก็ยุบลง นะครับ อาการปวดมันก็ไม่หายก็หายไป พอไปหาหมอไปตรวจเช็ค ค่าระดับกรดยูริกผมเนี่ยลดลงนะครับ อย่างน่ามหัศจรรย์ใจ แต่เมื่อก่อนนะค่ากรดยูริกผมอยู่ประมาณที่8กว่า แต่กินทานดีเก๊าเข้าไป1กล่องนะครับ ไปตรวจกับคุณหมอค่ายูริกลดลง ดังนั้นนะครับดีเก๊าผมมั่นใจว่า ช่วยผมได้ ผมขอบคุณดีเก๊ามากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อ ต้อมนะครับ ก็คือพอดีป่วยเป็น โรคเกาต์มาได้สักระยะหนึ่งก็ประมาณ 3 ปี ก็คือปวดที่ข้อเท้าอย่างมากมากไปพบคุณหมอก็คุณหมอว่าเป็นตรวจเลือดดูแล้วค่ากรดยูริก อยู่ที่ประมาณ เกินคนปกติก็ประมาณ 10 มั้งเพราะว่าธรรมดาอยู่ที่ 7 ก็คือเป็นเกาต์พอดีก็เลยมาเจอเพจนึง ก็คือดีเก๊าท์ครับ ผมซื้อมาทานได้ 3 กล่องนี้มั้งครับก็คือ ก็ลดปวดลดอะไรได้หมดทุกอย่างก็คือดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากจากที่ผม เตะบอลไม่ได้ก็วิ่งเตะบอลได้คือผมอายุเพิ่ง35 ปีนะครับแต่เป็นโรคเกาต์มาได้ 3-4 ปีนะครับมาเจอดีเก๊าท์ครับ ดีมากครับผม จากที่เดินไม่ค่อยได้ตอนนี้กลับมาเตะบอลได้เหมือนเดิมแล้วครับ ใช้ดีจริงๆครับ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับดีเก๊าท์ครับ นี่ครับ ทีนี้ก็สั่งมากินเรื่อยๆครับ ก็โอเคครับผม กินแล้วก็ รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ จากเดินไม่ค่อยได้ก็ลุกกลับมาเตะฟุตบอลได้ตามปกติครับ
ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาต์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาต์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ